สวัสดีครับผมแจ็คเชียงดาวรับซื้อพระเครื่องนะครับผมเหรียญนี้เป็นเหรียญชินราชหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะครับออกที่วัดบ้านบัวนะครับผม เนื้อนวโลหะนะครับผมใครมีอยู่ที่บ้านไม่ได้ใช้ไม่ได้บูชาไม่ได้สะสมแล้วนะครับผมอยากจะขายอยากจะแบ่งปันปล่อยต่อนะครับผมทางร้านแจ็คเชียงดาวยินดีรับเช่านะครับผมหรือว่าท่าน มีวัตถุมงคลอย่างอื่นนะครับพระเครื่องอย่างอื่นพระเหรียญพระผงพระบูชานะครับเลิกสะสมแล้วนะครับผมอยากจะขายอยากจะแบ่งปันนะครับทางร้านก็ยินดีรับเช่านะครับผมถ่ายรูปส่งมาดูที่ ไลน์ แอดนะครับผม แอดไซน์นะครับผม เจ เอ ซี เค ศูนย์ศูนย์เจ็ด อย่าลืมใส่แอดด้านหน้าด้วยนะครับเพื่อนๆครับโทรศัพท์เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม เก้า นะครับผมยินดีรับเช่าพระเครื่องรับเหมาพระบ้านบริการถึงที่นะเพื่อนๆนะใครมีแบบนี้นะครับรับเช่าหลักพันนะครับผม ทางร้าน มีหน้าร้านตั้งอยู่ที่ตลาดพระเครื่องทิพเนตรเชียงใหม่นะครับผมยินดีให้บริการไม่กดราคาท่านแน่นอนขอบพระคุณครับ